มีมีอยู่สองสามประเด็นนะคะที่อยากจะ โน้ตหรือว่า remark ตามที่อาจารย์ท่านอาจารย์วิชัยได้พูดถึงเนี่ยคือว่าหนึ่งเนี่ยตลาดของตลาดหนึ่งถึงสามล้านเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่นะคะแล้วก็เป็นตลาดที่ต้องบอกว่ามีความสำคัญกับ คนจำนวนมากที่สุดนะคะในกรุงเทพแล้วก็ในประเทศไทยด้วยนะคะวันนี้ที่เสนาอาจจะพูดถึงส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะพูดถึงเป็นตลาดในกรุงเทพนะคะเพราะว่าเสนาทำส่วนใหญ่ในตลาดในกรุงเทพนะคะก็ วันนี้เนี่ยอาจารย์วิชัยพูดถึงตอนสุดท้ายไปแล้วบอกว่าเป็นโจทย์ยากนะคะสำหรับ developer โดยเฉพาะอย่างยิ่ง developer ที่ทำกลุ่มที่เป็นกลุ่มหลักของคนกรุงเทพก็คือราคาระดับราคาที่ไม่เกินสามล้านนะคะซึ่งอาจารย์วิชัยได้พูดถึงว่ามันใหญ่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของทั้งประเทศเลยนะคะจริงๆของในกรุงเทพตัวเลขก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่วันนี้เนี่ยอยากจะมาลองมุมมองเปลี่ยนมุมมองจาก สิ่งที่เราเห็นจาก developer นะคะฉันอยากจะมานำเสนอสิ่งที่เป็นตัวแทนของผู้บริโภคกันบ้างถ้าเราคิดว่าถ้าท่านผู้มีเกียรติทุกท่านยังคิดว่าบ้านคือปัจจัยสี่นะคะแสดงว่าการที่ คนกลุ่มใหญ่ที่เราพูดถึงเนี่ยไม่สามารถจะซื้อที่อยู่อาศัยได้เลยเป็นผลทำให้การโอนกรรมสิทธิ์ของกลุ่ม หนึ่งถึงสาม ล้านมันลดลงอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็แสดงว่า มันต้องมีอะไรบางอย่างนะคะที่จริงๆซื้อไม่ได้เนี่ยเราอธิบายยากเหมือนกันนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำไมเขาถึงซื้อไม่ได้หรือจริงๆทำไมตลาดมันถึงลดลงสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะเห็นชัดที่สุดคือว่าคนเข้ามาแล้วกู้ไม่ได้เยอะขึ้นใช่นี่เป็น fact ที่เราเห็นกันเยอะนะคะแต่อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องยอมรับก็คือว่าใช่หรือไม่ว่าคนที่คนที่มีกำลังซื้อหรือคนที่มีระดับรายได้ที่ควรจะซื้อได้ในระดับประมาณ หนึ่งถึงสาม ล้านนั้นเนี่ย เขาเริ่มรู้สึกว่าเขาอยากจะคิดซื้อตั้งแต่แรกๆเลย อันนี้เป็นโจทย์ที่เราพูดกันมาหลายครั้งนะคะแต่ยินว่ายังไม่มีใครโดยเฉพาะยิ่ง developer ที่เป็นคนขายอย่างเราเนี่ยไม่ค่อยอยากจะกลับมาคิดเท่าไหร่ว่าคนไม่อยากซื้อถูกไหมคะเพราะว่าเราเติบโตมาจากการเป็น developer ที่ขายที่อยู่อาศัยดังนั้นเนี่ยเราจะไม่ค่อยชอบคิดเท่าไหร่ว่าถ้าเขาไม่อยากซื้อแล้วเราจะทำยังไงนะคะแต่ดิฉันคิดว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นต้องกังวลอะไรแล้วก็เป็นสิ่งที่เราควรจะเข้าใจผู้บริโภคมากกว่าว่าถ้าเขาไม่อยากซื้อเราควรทำยังไงให้เขาได้อย่างที่เขาต้องการนะคะในเรื่องนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากพูดถึงวันนั้นนะคะก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะว่า เดี๋ยวนี้เราได้ยินคำพูดนี้บ่อยเลยนะคะเจนใหม่ๆไม่อยากจะซื้อแล้วอยากจะเช่าซึ่งก็ถ้าเราถ้าเรา dig down จริงๆก็เกิดขึ้นหลายอย่างนะคะบางคนก็อาจจะบอกว่าไม่อยากเช่าเพราะว่ายังไม่รู้เลยจะทำงานที่ไหนเด็กเดี๋ยวนี้ก็ทำเปลี่ยนงานบ่อยใช่ไหมคะอันที่สองคือว่ายังไม่ไม่รู้สึกเหมือนตัวเองอยากเป็นหนี้สามสิบปีอย่างง่ายๆนะคะหรืออีกปัจจัยหนึ่งก็อาจจะบอกว่ารู้สึกว่าการซื้อเนี่ยมันไกลเกินเอื้อมเกินไปก็เลยไม่อยากที่จะเข้ามาซื้อตั้งแต่แรกมีได้หลายปัจจัยนะคะแต่มันมีข้อมูลมากมายเหลือเกินที่บอกเราว่าเด็กเจนใหม่ๆเนี่ยยิ่งอายุที่เพิ่งจบในไม่นานเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากจะซื้อที่อยู่อาศัยตั้งแต่แรกนะคะคำถามคือเราทำยังไงเราจะปล่อยกลุ่มนี้ผ่านไปหรือเราจะทำอะไรได้บ้างสำหรับเซิร์ฟคนกลุ่มนี้นะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่า เรา เราอยู่ตรงนี้มาตลอดนะคะคือถ้าเราประเทศไทยเนี่ยระดับราคาบ้านและที่อยู่อาศัยเนี่ยต่ำกว่าสามล้านนะคะต้องบอกว่าใน market share ของระดับที่อยู่อาศัยไม่เกินสามล้านในกรุงเทพเนี่ยเรามีอยู่ประมาณ สองหมื่น ยูนิตในวันนี้นะคะกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเสนามีที่อยู่อาศัย segment นี้คอนโด สองหมื่น กว่ายูนิตนะคะซึ่งเทียบเท่าประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของตลาดหรือ market share ซึ่งเราคิดว่าเราเป็นคนที่มี market share อันดับหนึ่งอยู่วันนี้นะคะในตลาดกลุ่มนี้กลุ่มที่เป็นกลุ่มหลักของคนกรุงเทพในวันนี้นะคะสิ่งที่อยากจะให้ให้ทุกคนดูในกราฟของด้านขวาสองสองอันนิดนึงนะคะว่าไม่ใช่เรื่องน่าแปลกเลยที่ท่านอาจารย์วิชัยได้พูดถึงว่า บ้านระดับราคาไม่เกินสามล้านเนี่ยคือตลาดใหญ่เพราะว่าเราดูระดับ รายได้นะคะฝั่งขวาข้างล่างนี่คือระดับรายได้ครัวเรือนนะคะเราจะเห็นเลยว่าระดับรายได้ครัวเรือนของคนเนี่ยจริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยไม่เกิน สี่หมื่นห้าหมื่น บาท นะคะเอาตัวเลขกว้างๆเลยไม่เกิน ห้าหมื่น บาทมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนกรุงเทพมีรายได้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท แล้ว ห้าหมื่น บาท หมายถึงซื้อบ้านได้ประมาณ สี่ล้านเก้า ในวันนี้เพราะดอกเบี้ยวันนี้ถูกนะคะ สี่ล้านเก้า ในวันนี้แสดงว่าถ้าหักกลับไปเนี่ยคนที่ซื้อบ้านได้ประมาณ หนึ่งถึงสาม ล้านเนี่ยมีอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกินด้วย ถ้า แปดสิบ แปดสิบ อ่ะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของคนกรุงเทพวันนี้เนี่ยซื้อบ้านได้ราคาไม่เกินสามล้านบาทนะคะแสดงว่าไม่ใช่เรื่องน่าแปลกอะไรที่เราจะบอกว่าระดับราคา หนึ่งถึงสาม ล้านบาทคือ segment ที่ matter กับคนโดยทั่วไปเยอะที่สุดแสดงสิ่งที่วันนี้ก็อยากจะพูดถึงว่า แล้วแล้วเราทำยังไง นะคะถามว่า เราคนกลุ่มนี้เนี่ยเรียนว่าทุกคนในห้องนี้เนี่ยได้ยินมาตลอดนะคะว่าคนกลุ่มนี้ตอนนี้มีปัญหาหนี้ครัวเรือนราคาบ้านขึ้นสูงกว่ารายได้เราไม่พูดซ้ำละเราพูดถึงทางแก้ดีกว่าว่าจริงๆแล้วในเชิงผู้เอ่อผู้ผู้บริโภคเนี่ยสิ่งที่วันนี้น่าจะทำให้สถานการณ์นี้ดีขึ้นเนี่ยคืออะไรนะคะก่อนอื่นเนี่ยเราต้องบอกว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทก็ได้ออกแคมออก ประเภทที่อยู่อาศัยดีกว่านะคะทางเลือกที่อยู่อาศัยใหม่ขึ้นมาทางเลือกหนึ่งยังชอบพูดเสมอนะคะว่าทำไมการจะเป็นการจะอยู่ที่อยู่อาศัยเนี่ยที่ไม่ใช่บ้านพ่อแม่ที่เราเคยอยู่ทำไมทางเลือกน้อยจัง มีอันเดียวมีอย่างแรกคือเช่าอพาร์ตเมนต์จ่ายเป็น expense เลยเป็นค่าเช่าจ่ายแล้วทิ้งเลยทุกเดือน พร้อมค่าน้ำค่าไฟที่แพงกว่าปกติ หรือต้องเลือกเป็นหนี้สามสิบปี นี่คือสอง choice เท่านั้นใช่ไหมคะที่คนกรุงเทพมีมาเสมอ choice แรกคือเช่าอพาร์ตเมนต์ นะคะจ่ายค่าน้ำค่าไฟที่แพงกว่าปกติหน่อยแล้วก็ facility อาจจะไม่ดีเท่าอยู่คอนโดอันที่สองคือหรือเช่าคอนโดเป็นรายห้องจากคนที่ปล่อยเช่าหรือ ยอมรับการเป็นหนี้ สามสิบ ปีเลย อันนี้คือ choice ที่มีเสมอมานะคะ แต่ต้องยอมรับว่า choice นั้นอาจจะไม่เหมาะกับ generation สมัยปัจจุบันอย่างเดียวก็ได้ทำไมทำไมคนอายุปัจจุบันทุกคนต้องพร้อมในการเป็นหนี้ สามสิบ ปีตั้งแต่แรกเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่ารายได้ราคาบ้านเนี่ยโตเร็วกว่า ราคารายได้เนี่ยโตช้ากว่าราคาบ้านมากนะคะดังนั้นมีหลายปัจจัยมากเลยที่ทำให้ น้องๆกลุ่มกลุ่มที่เหมาะสมที่จะซื้อราคาราคาบ้าน หนึ่งถึงสาม ล้านนั้นเนี่ยอาจจะไม่สามารถซื้อ บ้านได้ในวิธีการปกตินะคะ และซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยเสนาก็ภูมิใจนะคะในการออก วิธีในการเป็นเจ้าของบ้านรูปแบบใหม่ออกมา ที่เราเรียกว่าที่มันมาจาก definition ที่เรียกว่า rent to own นะคะ เราทำมาเป็นเวอร์ชั่นของที่เหมาะกับคนกรุงเทพหรือเหมาะคนไทยเนี่ยเราเรียกกันว่า LivNex นะคะเช่าออมบ้าน ก็เราออกเช่าออมบ้านไปตั้งแต่ต้นปีนะคะดังนั้นก็ยิ่งตัวอย่างก็จะเห็นว่า LivNex เนี่ยเรา ทำไปแล้วก็เราก็ภูมิใจนะคะกับการที่รู้สึกว่าไม่อย่างนั้นคนกลุ่มนี้ก็ต้องกลับบ้านไปนะคะเราก็รู้สึกว่าเป็น win-win ได้ทั้งสองเราก็ได้เราก็ได้ด้วยเขาก็ได้ด้วยนะคะคราวนี้เนี่ยด้วยความ success ของ LivNex ที่เราทำมาในตลอดช่วงประมาณสัก ห้าหก เดือนที่เราเจอกันเนี่ยนะคะก็เราได้ขยาย LivNex เนี่ยไปใน sector ที่วันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีก sector หนึ่งที่ถ้าดูจากข้อมูลแล้วเนี่ยเห็นว่าแย่กว่าคอนโดนะคะคือบ้านแนวราบ ใน sector ระดับราคานี้นะคะงั้นวันนี้เนี่ยบริษัทก็ได้ขยาย LivNex เนี่ยไปถึงบ้านแนวราบซึ่งเป็นครั้งแรกนะคะที่เราตอนเราเจอกันครั้งแรกเนี่ยเราทำเฉพาะคอนโดอย่างเดียว ตอนนี้เราเห็น demand ที่มาจากแนวราบและปัญหาการกู้ไม่ผ่านที่ไม่ได้น้อยกว่าคอนโดเลยนะคะเผลอๆมากกว่าด้วยนะคะก็เลยทำให้เราขยายสินเอ่อสินค้าเนี่ยไปที่แนวราบด้วยนะคะ ดังนั้นในปัจจุบันเนี่ยเราขยาย LivNex ไปที่แนวราบเพิ่มอีก ยี่สิบสอง โครงการทั่วกรุงเทพนะคะทั่วกรุงเทพพร้อมกับเรามี อีกอันนึงที่เราบอกว่า เราเห็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้บอกว่าจริงๆแล้วติดเครดิตบูโรนะคะแล้วก็ไม่ได้มีถามว่ามีปัญหาในการเงินไหมก็ไม่จำเป็นต้องมีนะคะแต่เราเห็นว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนแบบนี้เนี่ยเขาอยากเก็บวงเงินไว้เองในโก เหมือนกันเลยนะคะหลักการคล้ายๆกันแต่ว่าเราให้กับคนที่จริงๆแล้วสินเชื่อก็อาจจะมีสิทธิ์ผ่านได้แต่เขาแต่เขาอยากต้องการจะ room ได้ได้ room ไว้นะคะเราก็เลยทำ LivNex Gold เนี่ยสำหรับคนที่ต้องการมีบ้านระดับระดับราคาที่แพงขึ้นนะคะก็จะทำ LivNex เราทำ LivNex Gold อยู่ที่ โครงการปีตินะคะซึ่งก็เป็นคอนโดราคาแพงของบริษัทแล้วก็ บ้านที่เป็นพรีเมียมอยู่สามโครงการนะคะดังนั้นจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์ Rent to Own หรือผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกภาษาไทยกันว่าเช่าออมบ้านเนี่ยนะคะเราได้ขยายขอบเขตเนี่ยไปจนถึงบ้านแนวราบแล้วแล้ววันนี้ก็ได้ขยายขอบเขตไปถึงอีก segment หนึ่งคือ segment ที่เป็นบนขึ้นเพื่อทำให้กลุ่มที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยอาจจะมีเรามี room เขามี room ในการทำธุรกิจได้อย่างอิสระมากขึ้นแทนที่ต้องมา tie up ซื้อบ้านโดยการที่ติดหนี้เลยสามสิบปีนะคะดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกสินค้าหนึ่งที่เราได้นำเสนอออกมาในตลาดนะคะ คราวนี้ สิ่งที่เราต้องบอกว่าสิ่งที่พิเศษมากๆนะคะแล้วเราก็ดีใจมากเลยเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นอันที่ดีใจ มากที่สุดอันนึงเลยของการทำ LivNex เนี่ยคือว่าตอนที่เรียนเจอเจอกับพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนตอนต้นปีเนี่ย LivNex ของเราเนี่ยยังไม่ได้ไปร่วมมือกับ อของธนาคารอาคารสงเคราะห์โรงเรียนการเงินนะคะตอนแรกที่เราคุยกันเราบอกว่าลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยต้องการจะอยู่ LivNex สามปีเพื่อทำให้กู้ซื้อบ้านได้เนี่ยนะคะเรามีเครดิตบูโรเช็คให้นะเพราะเรามีแบงก์ส่วนตัวจำได้ไหมคะชื่อเงินสดใจดีแต่วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง เราบอกว่าเราอยากจะทำอะไรที่เป็นการสร้าง credit status ไปเลยเพื่อจะ make sure ว่าลูกค้าที่ซื้อเราวันนี้เนี่ยถ้าเขาผ่อนตรง ถ้าเขาผ่อนตรงภายในสามปีการันตีกู้ได้ ในปีที่สามงั้นสิ่งที่เราทำกับธอสคือว่าเราไปคุยกับท่านกรรมการผู้จัดการนะคะก็ด้วยความกรุณาจากท่านกจเนี่ยเรามาร่วมกันระหว่างโครงการ LivNex กับโรงเรียนการเงินดังนั้นวันนี้เนี่ยลูกค้าที่เข้ามาซื้อโครงการ LivNex ซึ่งปกติถ้าล้านหนึ่งผ่อน สี่พันหนึ่ง ใช่ไหมคะถามว่าวันนี้เขาผ่อนเหมือนเดิมเด้เพียงแต่ว่าเขาจะผ่อนผ่านโรงเรียนการเงินธอสก็คือผ่อนผ่านแบงก์ธอส เพื่ออะไรคะเพราะว่าการผ่อนผ่านผ่านแบงก์ธอสทำให้แบงก์ธอสเห็นเครดิตเลยว่าอ่าเขาจ่ายเงินครบตลอดเลยนี่ทั้งปีแสดงว่าถ้าเขาจ่ายเงินครบตลอดเกินหกเดือนเนี่ย credit pattern credit status มันสร้างแล้ว ดังนั้นนี่คือ asset ชิ้นที่สำคัญมากเพราะว่าตอนตอนกลายเป็นว่าถ้าเกิดทำกับเราวันนี้เหมือนการันตีไปเลยนะคะว่าถ้าคุณกู้ผ่านแบบนี้ถ้าคุณผ่อนกับเราได้ครบทุกเดือนเนี่ยนะคะเหมือนกับเป็นการ semi กำลังการันตีเลยว่าจริงๆแล้วธอสจะให้กู้ถูกไหมคะเพราะว่าธอสเห็น credit line แล้วยกเว้นแต่ว่าณตอนปีที่สองปีที่สามเนี่ยลูกค้าไป ก่อหนี้เพิ่มนะคะถ้าไม่ก่อหนี้เพิ่มเนี่ยการการเพิ่มขึ้นการ การแสดงความยั่งยืนของรายได้ต่อเดือนเนี่ยจะทำให้แบงก์เนี่ยปล่อยกู้ทันทีเราไม่แทบไม่ต้องยื่นกู้เลยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เป็นความสำคัญนะคะเพราะว่าอันนี้ต้องบอกว่าการทำ LivNex ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยไม่ใช่การที่ลูกค้ามาจ่ายค่าเช่าเราเราออก การทำ LivNex ให้เกิดประโยชน์สูงสุดคือลูกค้าที่ไม่สามารถจะกู้ซื้อบ้านได้ในวิธีการปกติได้เข้ามาอยู่ LivNex กับเราดูแลด้วยกันภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสาม ปีเนี่ยจะสามารถทำให้เขาซื้อบ้านได้